นักเรียนคะขณะนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้ด้านปิโตรเลียมของกรมการพลังงานทหารนะคะ โดยวิทยากรที่จะนำเยี่ยมชมสถานที่ในวันนี้ คือพันเอกโสพล ติวุตานนท์หัวหน้าพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้ด้านปิโตรเลียมค่ะ พันเอกโสพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ที่แห่งนี้มีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ครับสำหรับที่นี่ก็เราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เราแบ่งออกมาเป็นสองส่วน คือส่วนแรกก็คือพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของ ศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งภายในก็ยังมีความรู้ต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปภายในผมขออนุญาต พา ท่านอาจารย์ไป ดูพิพิธภัณฑ์ด้านนอกก่อนดีนะครับ
ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ที่อาจารย์ได้เห็นชุดนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเครื่องเจาะแบบกระแทกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องเจาะตัวนี้เนี่ย มีความสามารถในการเจาะได้ประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งนำมาใช้ในการเจาะ เป็นเครื่องแรกของของอำเภอฝางนะครับ
ค่ะ
ในในในแหล่งแหล่งน้ำมันชายปราการนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องเป็นเครื่องเจาะแบบโรตารี่นะครับที่ที่นำมาแทนเครื่องเจาะเก่านะฮะซึ่งเครื่องเครื่องนี้เป็นเรียกว่าเครื่องเฟลลิงนะครับนำเข้าจากอเมริกา แล้วก็มีความสามารถในการ ขุดเจาะ ระบบโรตารี่ได้ความลึก สองพันห้าร้อย ฟุตนะครับหรือประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ เมตร ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นเป็นเป็นปั๊มในการสูบน้ำมันนะครับหรือเรียกว่า pumping unit นะครับ ซึ่งซึ่งตัวปั๊มเนี่ยจะจะทำการ สูบน้ำมันที่อยู่ใต้ดินที่เราได้ขุดพบแล้วนะครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าที่หน้าพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้จะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งนะคะ ยืนต้อนรับอยู่ ตุ๊กตาตัวนี้คืออะไรคะ
ครับสำหรับตุ๊กตาตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของพิพิธภัณฑ์นะครับก็คือมัสคอตของเรานี่เอง
ค่ะ
นะครับ ชื่อของเขาก็คือน้องหัวม้า
น้องหัวม้า
นะฮะน้องหัวม้าครับเพราะว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่กิจการน้ำมันเนี่ยเราจะพูดถึงการสูบสูบผลิตน้ำมัน เพราะนั้นเราก็เลยนำนำอุปกรณ์ในการสูบผลิตที่เราเห็น pumping unit เมื่อสักครู่นี้นะครับเอามาเป็นมัสคอตของเรานะครับเป็นเป็นเป็นสื่อ
ค่ะ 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 แล้วก็รูปตุ๊กตาตัวนี้ก็จะติดอยู่ที่ผลิตภัณฑ์หลายๆชิ้นนะคะ ของทางพิพิธภัณฑ์
ใช่
อย่างเช่นหมวกใบนี้เป็นต้น
ใช่ครับ ครับของเราก็มีหมวก
ค่ะ
มีร่ม
ค่ะ
มีพวกกระดาษปากกายางลบอะไรพวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะงั้นไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ ครับขณะนี้เรามาอยู่ในส่วนของโถงทางเข้านะครับซึ่งจะ นำเสนอเกี่ยวกับแบบจำลองรูปแอ่งน้ำมันฝางซึ่ง ภารกิจที่เราทำการสำรวจขุดเจาะอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึง แหล่งต่างๆที่ที่เราทำการการเจาะอยู่นะครับ
ค่ะ
สำหรับส่วนก่อนที่เราจะ เข้าไปเยี่ยมชมในส่วนของศูนย์การเรียนรู้นี่ทางศูนย์การเรียนรู้เราก็มี วิทยากรนะครับ ที่จะเป็นผู้ที่ ให้ความรู้แล้วก็บรรยายในเกี่ยวกับในโซนต่างๆที่ที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับซึ่ง ในศูนย์การเรียนรู้เราจะแบ่ง โซนต่างๆออกเป็นห้าโซนใหญ่ๆนะครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไป ติดตามกันนะครับต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับก่อนที่เราจะเข้า เยี่ยมชมในส่วนของศูนย์การเรียนรู้นะครับ อยากจะแนะนำในส่วนที่ สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้กับพวกเรา ชาวศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือนะครับซึ่ง ในครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงพระกรุณา มาทำการพิธีเปิด ศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับ
ขณะนี้เราก็มาอยู่ตรงส่วนที่หนึ่งของพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับในส่วนที่หนึ่งนี้เราก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับ การการกำเนิดของปิโตรเลียมนะครับ การ วางตัวของโครงสร้างการกักเก็บน้ำมันและก็คุณสมบัติทางกายภาพของชั้นเก็บน้ำมัน ครับ
ค่ะแล้วส่วนต่อไปคือส่วนไหนคะ
ครับส่วนต่อไปก็เป็นส่วนที่สองคือประวัติความเป็นมาของบ่อน้ำมันฝาง
ค่ะงั้นเราไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ สำหรับส่วนที่สองเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกิจการบ่อน้ำมันฝางนะครับซึ่งก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับประวัติตั้งแต่เริ่มต้นพบน้ำมันบ่อแรกนะครับจนถึงการดำเนินงานของกรมการพลังงานทหารในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
ครับส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็น ส่วนที่นำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำมัน ที่เราสามารถ ผลิตได้ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีตั้งแต่ น้ำมันเชื้อเพลิงเบาแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงหนักนะครับ ครับในส่วนนี้ก็เป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเป็นการนำเสนอของน้องหัวม้าซึ่งเป็นมอสคอตของเรานะครับก็จะออกมาบรรยายเกี่ยวกับการกำเนิดน้ำมันปิโตรเลียมนะครับในส่วนที่ให้ความรู้แก่ผู้เข้าเยี่ยมชมนะครับ ครับสำรวจส่วนที่สามก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการสำรวจขุดเจาะการกลั่นนะครับซึ่งก็จะเป็นโซนที่เป็นส่วนของวิชาการนะครับแสดงให้เห็นถึงเกี่ยวกับการสำรวจปิโตรเลียมเป็นแต่ละขั้นตอนทำอย่างไรนะครับหลังจาก ทำการสำรวจแล้วก็มีการขุดเจาะนะครับขุดเจาะมีกระบวนการขุดเจาะนะครับที่เห็นอยู่ด้านซ้ายก็เป็นเครื่องเจาะจำลองที่ที่เราได้จำลองมาให้เห็นนะครับว่าว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ครับส่วนด้านขวามือของผมก็เป็นภาพจำลองของ โรงกลั่นน้ำมันซึ่งเป็นโรงกลั่นแบบ Simple Refinery นะครับ ครับส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่ห้าก็จะนำเสนอเกี่ยวกับพลังงานในอนาคตนะครับซึ่งก็มีตั้งแต่ พลังงานเซลล์เชื้อเพลิงพลังงานนิวเคลียร์จนถึงพลังงานลมและก็พลังงานอื่นๆที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้เยี่ยมชมนะคะพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้จนครบทุกจุดแล้วนะคะจะเห็นได้ว่ามีความน่าสนใจมากทีนี้ก็คงจะต้องถามท่านหัวหน้านะคะว่าถ้าผู้ที่สนใจอยากเข้าเยี่ยมชมต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนที่จะทำเรื่องเข้ามาเยี่ยมชมนี่ก็อยากจะเรียนว่า ทาง พิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยเปิดดำเนินการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดดำเนินการตั้งแต่เวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ส่วนผู้ที่สนใจที่จะเข้าเยี่ยมชมเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้าเยี่ยมชมฟรีนะครับ
ค่ะ
สำหรับในการเยี่ยมชมเนี่ยถ้าหากว่า เข้าเยี่ยมชมเป็นหมู่คณะก็ถ้าถ้าจะให้ดีก็ มีหนังสือแจ้งเรามาก่อนเพื่อที่จะได้จองวันเวลาไว้สำหรับผู้ที่จะมา ติดต่อกับเรานะครับติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม เก้า หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับต่อ หนึ่งสี่หนึ่งถึงหนึ่งสี่สาม นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้ามากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ